สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cabin Stay นะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับการรีวิวลานกางเต็นท์นะครับ ผมอยู่ที่ลานกางเต็นท์ Moonlight Camping จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสถานที่ที่เพิ่งเปิดใหม่ น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับ เดี๋ยวลานกางเต็นท์นี้จะเป็นยังไง เพื่อนๆ รับชมไปพร้อม ๆ กันได้เลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงทางเข้ากันเลยดีกว่า ที่นี้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับเขาเขียวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว หลังจากที่เราวิ่งมาแล้วนะครับ จากตรงนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามา จะมีป้ายบอกอยู่นะครับว่าเป็นลานกางเต็นท์ Moonlight Camp นะครับ ประมาณ 800 เมตรจะถึง ระหว่างทางที่เข้าไปเนี่ย พื้นก็จะเป็นฝุ่นหน่อยนะครับ แล้วก็ พื้นนี่ก็จะแบบโยกไปโยกมาอย่างที่ท่านได้เห็นเลย เราขับจากนี้เข้าไปอีกประมาณ 800 เมตรครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้ก็จะมีไก่ย่างส้มตำขายอยู่เต็มทางนะครับ ซื้อเข้ามาแวะกินกันก่อน ได้บรรยากาศดีนะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอ ป้ายที่เขาเขียนว่าให้เช็คอินตรงนี้นะครับ วันนี้ผมไปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ ก็อาจจะ ไม่ตรงกับวันที่คนอื่นเขามาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ มันก็จะเงียบๆหน่อย ผมมาจอดตรงจุดเช็คอินนะครับ แล้วก็จะเดินไปเพื่อที่ทำการเช็คอิน มีพี่คนนึงขับรถมาถามว่าจะมาพักใช่ไหม จะมากางเต็นท์ใช่ไหม เขาก็โทรติดต่อกับเจ้าของลานแล้วก็ แจ้งชื่อแล้วก็เข้าพักได้เลยนะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าวันธรรมดาเนี่ยอาจจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ตรงจุดนี้ แต่พอดีว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ อาจจะไม่มีใครมาประจำอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า ลานกางเต็นท์ของที่ Moonlight Camp เนี่ยเขาจะเป็นประมาณว่าเหมือนเราอยู่ เกาะกลางน้ำ ใหญ่ๆ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับ เราอยู่ตรงเกาะกลาง และมีน้ำล้อมรอบ ถ้าเรามาแล้วเนี่ย เพื่อนๆขับตามทางเนี่ยวน รอบนอกเนี่ยคือ รอบน้ำเนี่ยขอบเนี่ย วนไปได้เลย วน ตีซะว่าเหมือนเป็นวงกลมแล้วกันก็ได้คิดอาจจะได้เห็นภาพง่ายๆนะ ก็พอเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ขับวนไปวงกลมแล้วมีน้ำล้อมรอบนะ แล้วก็ขับวนไปแล้วก็ดูว่าอยากจะกางตรงไหนจะกางข้างในเกาะหรือจะกางที่ขอบเกาะก็ได้ แต่ถ้ากางขอบเกาะมันก็ง่ายดีนะจอดรถแล้วก็เอาของลงได้เลย แต่ถ้าเราจะกางข้างในเกาะเนี่ยมันจะมีจุดให้เราเอาของลงอยู่ประมาณ3จุดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เท่าที่เห็นมาดีกว่าจากที่ลองขับวนดูจุดแรกก็คือจุดหน้าห้องน้ำตรงนี้จะเป็นจุดหน้าห้องน้ำเอาของลง ตรงนี้ก็จะเจอกับต้นไม้ใหญ่2ต้น ผมว่านะจุดเนี้ยต้องเป็นจุดที่ฮิตที่สุดแล้วแหละ เพราะว่ามันใกล้ห้องน้ำและมันมีต้นไม้ใหญ่ และมันใกล้กับคาเฟ่ของที่นี่นะ คาเฟ่ก็จากที่เห็นก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เต็นท์น่าจะของ DOD นะ เขาจะขายพวกกาแฟพวกขนมแหละ แต่ว่าวันนี้ที่ผมมาเนี่ย เหมือนเขาจะปิดนะ เพราะว่าคนมันน้อยเนาะก็เข้าใจเขาแหละ แต่ผมว่าเมื่อวานก็คือวันเสาร์หรือวันศุกร์เนี่ย เขาน่าจะเปิดขายตามปกติ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเตรียมของมาครบแล้ว ไม่ได้ต้องการจะซื้ออะไรนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อ เราลงตรงนี้เราก็จะได้ต้นไม้ใหญ่เป็นจุดยอดฮิต ถ้าเพื่อนๆกลางตรงนี้ก็จะเดินไปห้องน้ำ ถามว่าเดินไปห้องน้ำใกล้ไหม จากตรงนี้ก็สำหรับผมเองนะ ผมว่าก็ยังไม่ใกล้เท่าไหร่ แล้วตรงสะพานเนี่ยก็เอารถเข็นลงค่อนข้างลำบาก เพื่อนๆเห็นรถเข็นที่อยู่ตรงสะพานไหมครับ ตอนนั้นแหละเราก็เข็นถอยหลังเข้ามานะครับ ถอยหลังถอยหลังเข้ามาจนสุดสะพาน แล้วก็ยกของเนี่ยขึ้นรถแล้วก็เข็นไป คือความกว้างของสะพานกับตัวรถเนี่ยต่างกันนิดนึง เสียวๆอยู่นะครับ ก็ถ้าใครจะ drop ของตรงนี้ก็ แนะนำให้วางของให้มันมั่นคงนะครับ หล่นไปทีมีเปียกแน่นอน ทีนี้จุด drop ของลงตรงเนี้ย วันที่ผมไปเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขามาช่วยยกของจากรถด้วยนะครับ น่าจะเป็นบริการของทางลานกางเต็นท์ของที่นี่เขา แต่ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงจังหวะ วันเสาร์ที่คนเยอะๆอย่างเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาอาจจะมาช่วยได้ไม่ทั่วถึงนะครับ แต่ผมว่าเขาก็ต้องมาช่วยอย่างนี้เหมือนกัน โอเค นอกเรื่องไปไกลและมาดูกันต่อนะครับ ก็ไอตัวสะพานตรงเนี้ยคือที่แรกที่เอาของลง จุดที่2ไกลกว่านี้อีก จุดที่2ก็จะอยู่แบบอย่างที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆลองคิดเป็นรูปวงกลมนะ เราอยู่ตรงล่างข้างล่างอยู่ตรงกลาง จุดที่2ก็อยู่ทางไปทางขวาหน่อย ขวากลางๆหน่อย ก็จะมีสะพาน มันไม่ได้เป็นสะพานแต่มันเป็นเหมือนกับว่า เราขับรถเข้ามาจอดเอาของลง จุดตรงนั้นเนี่ยเอาของลงง่าย แล้วก็ ไม่มีสะพาน คือเหมือนขับเข้ามาใน สนามหญ้า แล้วก็เอาของลงนะครับ แต่ถ้าจะเอาของลงตรงนั้น คือเราก็ต้องกางแถวนั้นถูกไหมครับ ก็จะไกลห้องน้ำกว่าเดิมอีก จุดที่3จะมีสะพานเหมือนแบบนี้เลย แต่อยู่ไกลกว่าจุดที่2จะอยู่หลังๆ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ วงกลม น่าจะอยู่ข้างหลังกลางๆของวงกลมที่ผมอธิบายให้ฟัง ไม่รู้ว่าจะจินตนาการตามผมออกหรือเปล่านะครับ ลองฟังไว้เป็นคร่าวๆ แต่ผมว่าจุดตรงนี้แหละ คือจุดที่ดีที่สุดที่ใกล้ห้องน้ำที่สุด คือผมไม่รู้นะครับว่าอนาคตเนี่ยเขาจะสร้างห้องน้ำไว้อีกหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะต้องมีแหละ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันไกลมากนะครับ จังหวะที่คนมาเยอะๆอย่างเงี้ยด้านหลังเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเขาต้องมีสร้างห้องน้ำอีกแหละ ก็ลานกางเต็นท์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็นั่นแหละ มีน้ำล้อมรอบ สถานที่ก็จะโล่งๆ ต้นไม้เขายังมีแต่ต้นแบบว่าต้นเล็กๆอะครับ ต้นใหญ่ก็จะมีอยู่ตรงเนี้ย ข้างหลังก็จะมีต้น สองต้นนะ ก็ยังมีเงาๆอยู่ แต่ว่ามีต้นไม้ไม่เยอะ รวมๆเลยส่วนใหญ่ก็จะโล่งๆนะ ผมว่าน่าจะมาแย่งกันตรงเนี้ย ก็เพื่อนๆก็ลองมาถึงก็ลองขับรถวนดูก่อนนะครับ ตามเส้นทางของเขาที่เขามีไว้ให้ขับเลย ดูว่าเราอยากเอาของลงตรงไหน ถ้าใครมีเต็นท์ห้องน้ำก็ แนะนำให้เอาเต็นท์ห้องน้ำไปจะสะดวกมากๆ สะดวกมากจริงๆครับ เรามาพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือเขามีรถเข็นไว้ให้เรา รถเข็นเนี่ยผมเห็นอยู่คันเดียวนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ร้านเขามีให้กี่คัน แต่อย่างน้อยก็มีคันหนึ่งแล้ว 2 มีบริการคาเฟ่ มี ขนมกาแฟขาย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีน้ำแข็งขายไหม หมูกระทะไม่น่าจะมีนะ 3 ห้องน้ำนี่จะมีผู้ชายผู้หญิงอย่างละ4ห้อง ห้องอาบน้ำ2ห้องนะครับ แล้วก็เป็นห้องสุขาอีก2ห้อง ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกัน แต่ของผู้ชายเนี่ยจะมีโถปัสสาวะชายให้ประมาณ2โถ ถามว่าห้องน้ำเนี่ยเยอะไหม ณ ปัจจุบันตอนเนี้ยผมว่าอย่างผมวันที่ผมมาเนี่ยมันมีอยู่แค่2เต็นท์มันพออยู่แล้วแหละ แต่วันเสาร์เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะแออัดขนาดไหนนะครับ 4 คือมีอ่างล้างจาน แต่ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายอ่างล้างจานมา ผมลืม แต่อ่างล้างจานเนี่ยจะอยู่ข้างๆกับห้องน้ำผู้หญิงนะครับ มีอ่างล้างจานให้1จุด ก็ประมาณนี้สิ่งอำนวยความสะดวก ราคาต่อหัวนะครับที่นี่คิดอยู่ที่หัวละ 200 บาท ผมว่านะที่เนี่ยวิวสวยมาก ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีลมค่อนข้างต้องบอกค่อนข้างแรง ถ้ามีสมอยาวๆเนี่ยมันจะดีมากเลยนะ เพราะว่ายิ่งคนที่กางทาร์ปด้วยเนี่ยต้องปักดีๆเลย เพราะอย่างตอนเช้าเนี่ย มันก็ยังจะมีลมนะ ที่เนี่ยเหมือนจะมีลมผ่านอยู่ตลอด แต่แดดก็แรงเหมือนกัน ในช่วงที่ผมไปก็มีเจ้าหน้าที่มาเตือนด้วยนะครับว่าตอนกลางคืนจะอาจจะมีลมแรงหน่อย เพราะว่าของ แคมป์ชุดเมื่อคืนเนี่ยเขาก็เจอลมกันไป ถึงกับนอนกันไม่ได้เลย แต่ผมไม่ได้กังวลเรื่องตรงนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าผมเตรียมสมอยาวมาไว้อยู่แล้ว ก็ถ้าใครจะมาก็เตรียมสมอยาวๆ ให้มันมั่นคงมั่นคงกับเต็นท์ของท่านกับทาร์ปของท่านด้วยนะครับ โอเค ก็จบกันไปกับการรีวิวลานกางเต็นท์ Moonlight Camp ใครที่สนใจก็สามารถทักจองเข้าไปทางเพจเขาได้เลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะพอเข้าใจที่ผม อธิบายได้บ้างนะครับ อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นได้มากกว่านี้นะ แต่อธิบายไม่ถูกว่าจุดไหนเป็นจุดไหน เพราะว่าลานเนี่ยมันใหญ่มาก แต่ขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ จุดตรงเนี้ยสะพานเนี่ยที่ใกล้ห้องน้ำเนี่ย ถ้าท่านได้กางตรงเนี้ยผมว่าดีที่สุดแหละ ถ้าไม่มีเต็นท์ห้องน้ำมาเองนะ ผมว่าตรงเนี้ยดีที่สุด แนะนำตรงจุดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าผมจะมารีวิวลานกางเต็นท์อื่นๆ ให้เพื่อนได้ชมอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปนี้จนจบ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบตรงไหน ช่วยคอมเมนต์บอกมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ มีอะไรอยากให้แก้ไขก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตามพวกเราไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาสถานที่ลานกางเต็นท์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม